ใส่ไว้ใส่ไว้
ผ้าปิดตาจาก Anomeo ใส่สบายมืดสนิทเหมือนปิดไฟพร้อมนอน วันนี้เราจะมาปิดตาทายกลิ่นอะไรไม่รู้น่าจะขึ้นต้นได้โคลงท้ายด้วยแลบ แด่และนี่ก็คือ Colab ห้ากลิ่นที่เป็นแบบกลิ่นยอดฮิตของเรา จริงๆเราอ่ะเคยใช้มาหมดทุกกลิ่นแล้ว มาดูกันว่าจะจำได้ไหมว่าเอออันไหนกลิ่นไหนเป็นกลิ่นไหน เดี๋ยวเราไปลองดูกัน อันนี้ Extreme หรือเปล่า อันที่สอง คล้ายกับแรกมาก อันนี้หอม หอมเลย อืม พอปิดตาปุ๊บคือทุกอย่างคือคล้ายกันมาก อันนี้อาจจะ Unicorn มั้ง
ตอนนี้กลิ่นเริ่มผสมกันแล้ว
ใช่ อันนี้ Overnight หรือเปล่า หวานเจี๊ยบอยู่คนเดียวเนี่ย หวานแบบโดดเด่น อันนี้น่าจะ Paradise หรือเปล่านะ มา เอาเลยนะ ทายเลยนะ อันแรกอ่ะ คิดว่า <laughs> น่าจะเป็น Extreme Volume หรือเปล่า คิดว่าน่าจะใช่นะ เพราะมันกลิ่นแบบหรูๆหราๆอยู่ชาวบ้านชาวเมืองคนเดียว อันนี้เว้นไว้ก่อน ขออ่านสองอันสุดท้ายอันเนี้ยคือชัวร์มาก อันเนี้ยน่าจะ Paradise เพราะว่ามะพร้าวมะพร้าวดอกไม้ดอกไม้มาก แล้วก็อันเนี้ยน่าจะ Overnight Renew เพราะว่ามันเป็น feel แบบหวานหวานอโรมาหวานไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาอะอ่า อันเนี้ยน่าจะ Unicorn อันนี้ Original อืม ประมาณนี้
อ่ะเปิดตาเลยครับเปิดตา ถูกสามโอ้ย
อ้าตายละสองอันนี้สลับกัน
เอ้ยไปไปออกออกไป <laughs> คุณออกไป
มันคล้ายกันมากสองอันเนี้ยมันคล้ายกันมากจริงกลิ่นมันคล้ายๆกันเลย